갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Paelekในช่อง Paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป้จะมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ วันนี้วันที่ แปด เดือนเมษายนแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้เป้อยากจะมาอัปเดตสถานการณ์ โดยทั่วไปเนาะพอดีวันนี้เป้ออกไปทำธุระมาไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยอยากจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังหรือว่ามาเล่าสถานการณ์ให้ฟังเนาะว่าระหว่างทางเนี่ยเป้เจออะไรบ้าง เป้อาจจะไม่มีรูปหรือคลิปวิดีโอมาแนบให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าเวลาเป้ไปไหนมาไหนเนี่ยเป้จะเดินทางคนเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าเป้จะเป็นคนขับรถ มันยากที่เป้จะถ่ายวิดีโอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ่ายรูปมาเนาะ เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างอันตรายด้วยถนนที่มันเป็นเลนสวนตลอดเลยด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะไม่มีวิดีโอหรือว่าไม่มีรูปภาพแนบมาให้ดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ อากาศดีมากๆเลยที่ประเทศเยอรมันทางใต้นะคะ อากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสอง องศา แล้วก็แดดแรงมากๆ วันนี้คือเป้ใส่เสื้อแบบธรรมดามาก แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นเนาะ ออกไปทำธุระมา เสร็จแล้ววันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดนู่นนี่นั่นกันเนาะ อยากจะมาพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะคะ ว่าวันนี้วันที่ แปด เมษายนแล้วนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดที่ประเทศเยอรมันเนี่ย อยู่ที่ประมาณแสนกว่าแล้วนะทุกคน หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ารายนะคะ ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งนั่นหมายความว่าคือในทุกๆวันเนี่ย มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หรือว่าจากไวรัสโควิดที่ประเทศเยอรมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบหก คนนะ อัปเดตวันนี้นะคะ วันที่ แปด เมษายนนะทุกคน แต่ว่าค่ะทุกคนในสถานการณ์แบบนี้เป้อยากจะบอกว่ามันก็มีผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็รักษาหายด้วยนะ ก็คือมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็รักษาหาย ตอนนี้ยอดผู้ที่รักษาหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คนแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเป็นยอดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เออ เป็นที่น่ายินดีเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ค่ะเป้ก็ดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะว่า อ่า ตอนนี้ทางบาเยิร์นเนี่ยเขาปิดถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งนั่นหมายความว่าเหลือเวลาอีก สิบเอ็ด วันนะคะ อีก สิบเอ็ด วันเนี่ยเขาก็จะดูเหตุการณ์หรือว่าจะดูสถานการณ์ว่ายอดคนติดเชื้อเนี่ยลดลงไหม แล้วก็ควรที่จะต่อไหม หรือว่าอะไรยังไง แต่เป้เห็นแวบๆนะ เห็นทางผู้นำของทาง รัฐบาเยิร์นเนี่ยเขาคือพูดในลักษณะที่ว่าอาจจะต่อถึงเดือน Juni ก็คือเดือนมิถุนายนเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่เป็นทางการนะคะ เพราะว่าเวลาเป้ชอบไปแบบไปดูในในข่าวสารของมิวนิกหรือว่าไปดูข่าวสารในอินเทอร์เน็ตที่ว่าเป็นข่าวจาก Stadt มิวนิกอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าจากเขตมิวนิกเขตบาเยิร์นที่เขาเอามาลงในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมเป้จะชอบไปติดตามข่าวในนั้นด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็กักตัวอยู่บ้านตามที่เขาบอกไปก่อนค่ะ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นะคะ ส่วนในสถานการณ์โดยทั่วๆไปนะ ก็แถวแถวบ้านเป้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างเลย แล้วก็ช่วงนี้อากาศดี ทางคนส่วนใหญ่เขาก็จะมาปั่นจักรยานกัน ซึ่งตัว บ้านเป้เนี่ยคือห้องพักที่เป้พักอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบ คืออยู่นอกเมืองแล้วก็มันจะมีพื้นที่สำหรับให้เดินเล่นหรือว่าสำหรับปั่นจักรยานอะไรพวกนี้ค่ะ อากาศมันก็ดีแล้วก็คนนอกเมืองเนี่ยนิยมทำกันนะ ก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่ทีนี้ค่ะในเมื่อยอดผู้ติดเชื้อเยอะมากถึงถึงแสนกว่าคนเนาะคือทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วว่าให้อ่าขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าใช้ชีวิตไปไหนมาไหนเนี่ยคืออย่าให้มากกว่าสองคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอย่างที่เป้บอกไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะแต่ค่ะมันก็ยังมีคนที่ดื้อรั้นนะทุกคนก็คือยังออกไปเป็นกลุ่มหรือว่ายังยืนเมาส์มอยกันเป็นกลุ่มอยู่อะไรประมาณนี้มันก็มีวันนี้เป้ขับรถไปที่ไปรษณีย์มานะคือเป้เห็นบ่อยมากเลยที่ว่าตำรวจเนี่ยเรียกจับเรียกจับ คนหรือว่าเรียกคุยอะค่ะกับกลุ่มคนที่อยู่รวมกันมากกว่าสองคนอืมแล้วเป้เห็นบ่อยนะไปมิวนิกเป้ก็เห็นอยู่แถวบ้านเป้เป้ก็เห็นแล้วเมื่อกี้สดๆร้อนๆเป้ก็เห็นนะว่าตำรวจเนี่ยเขามากันหลายคนมากแล้วก็มายืนคุยกับคนที่อยู่เป็นจับกลุ่มกันมากกว่าสองคนนะอืม คืออย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าคนที่นี่ค่อนข้างที่จะหัวรั้นเนาะคือเขาจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่กับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเออโดยนิสัยเขาเนี่ยก็ถ้าเป็นอากาศดีหรือว่าในช่วงฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปแบบนั่งตามร้านอาหารนั่งดื่มกาแฟดื่มเบียร์แล้วก็กินไอศครีมกันแต่ซึ่งปีนี้มันค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยเนาะทำไม่ได้แต่บางคนเขาก็ยังยึดติดอยู่กับเหมือนเดิมค่ะคือแบบก็ดื้อรั้นออกมาอะไรประมาณนี้มันก็มีปัญหาแล้วก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลค่ะทุกคนที่ โรคไวรัสโควิดมันไม่ลดลงสักทีนะอืมแต่ค่ะทุกคนแต่เป้สังเกตเห็นได้ว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะใส่แมสปิดจมูกกันแล้วนะคะก็คือใส่แมสกันเยอะมาก ไปไหนมาไหนตอนนี้เป้เห็นฝรั่งใส่แมสเยอะเลยแหละคือจากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่เห็นเลยแล้วพอแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านไปก็เห็นมากขึ้นและตอนนี้ค่ะทุกคนคือตอนนี้เป้กล้าใส่แมสออกไปเดินปกติแล้วปกติอะเป้จะไม่ไม่ใส่แมสออกไปข้างนอกเพราะว่าก็กลัวแหละเพราะว่ามันคือฝรั่งที่นี่เขาก็มองว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราเป็นตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้นะจะบอกว่า คือทุกๆคนเริ่มกลัวค่ะเริ่มใส่ใจหรือว่าเริ่มแบบหาแมสปิดจมูกมาใส่กันหรือว่าหาถุงมือยางมาใส่กันเวลาออกไปทำธุระหรือว่าออกไปธนาคารไปไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งไปซื้อของจับจ่ายซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการสวมถุงมือยางไปด้วยแล้วก็ใส่แมสกันด้วยเนาะแล้วก็คนแก่ส่วนใหญ่ที่นี่ค่ะก็อย่างที่เป้บอกนะคนที่ ใช้ชีวิตประจำวันอยู่หมายถึงว่าคนที่ยังออกไปซื้อของไปนู่นไปนี่ก็คือยังเขาก็ save ตัวเขาเองแล้วก็ปิดแมสไปนะแต่ว่าคนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ใส่แมสยังไม่เห็นมีการใส่แมสกันนะหรือว่าเห็นก็น้อยมากๆอันนี้ในส่วนของนอกเมืองที่เป้อาศัยอยู่นะคะทุกคนซึ่งอย่างคลิปวิดีโอนี้เป้ก็อยากจะมาเล่านี่แหละเนาะเหตุการณ์โดยปกติทั่วไปสถานการณ์โดยปกติทั่วไปให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะเพราะว่าบางคนเป้เชื่อได้ว่าก็อยากจะรับฟังนะหรือว่าอยากจะอัปเดตสถานการณ์อยู่เรื่อยๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่หรือว่าหรือว่ามีแฟนอยู่ที่นี่หรือว่าเออก็อาจจะอยากรู้ข่าวสารอะไรพวกนี้ค่ะเป้เลยเอามานั่งอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ค่ะเหมือนเดิมเนาะในช่วงนี้ค่ะอีกสองวันมันก็จะเป็นเทศกาลอ่าอีสเตอร์นะก็คือเป็นเป็นเทศกาลหรือว่าวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยทางซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีประกาศออกมาหรือว่าแบบมีติดป้ายประกาศไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าถ้ามีเวลาก็อยากให้ไปซื้อของเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสซึ่งมันเป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้วก็จะหยุดยาวอีกสี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ คือปกติแล้วช่วงวันหยุดที่เนี่ยเขาจะอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็จะปิดด้วยไงทุกคนเออเขาก็เลยอยากให้ถ้าใครมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปซื้อของเตรียมไว้เลยเพราะว่ามันก็เป็นการป้องกันเราไปในตัวด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของกันในจำนวนเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะหมายถึงว่าคนไปซื้อของพร้อมกันทีเดียวมันก็อาจจะทำให้ไวรัสแพร่กระจายออกมาอีกด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นอืม โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วก็หวังว่าจะได้รับรู้สถานการณ์ของทางประเทศเยอรมันหรือว่าทางเขตบาเยิร์นของของเราแล้วเนาะว่า สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ยังไงค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะคนทำงานก็คือจะต้องทำงานกันต่อไปนะคะ ส่วนคนที่หยุดอยู่บ้านก็อยากจะให้เคร่งครัดกันนะคะ คือแบบอยากจะได้ คืออยากจะให้เคร่งครัดกับกฎระเบียบอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันจะได้หมดเร็วๆเนาะโรคระบาดพวกนี้มันจะได้แบบน้อยลงหรือว่าหมดไปสักทีเราจะได้ใช้ชีวิตกันเป็นปกติสักทีเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตคือมันขาดไปหมดเลยอะทุกคนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบ คือความอิสระของเรามันก็น้อยลงและอีกอย่างช่วงนี้อากาศดีอยากออกไปเที่ยวแล้วค่ะทุกคนอยากไปเที่ยวอยากไปนั่งเซอยากไปดื่มอยากไปกินไอติมอยากไปชมวิวคือตอนนี้แบบคืออึดอัดมากเพราะว่าเห็นอากาศดีๆแบบนี้เรานึกเสียดายไงทุกคนเพราะใครที่ติดตามเป้อยู่จะเห็นนะว่าเป้เนี่ยคือหยุดไม่ได้หรือว่าอากาศดีไม่ได้เป้จะไปนู่นนี่นั่นของเป้ตลอดถ่ายรูปวิวสวยๆตลอดกินลมชมวิวตามภาษาเป้ตามสไตล์เป้ตลอดเนาะอืมก็เนี่ยค่ะ อยากให้มันหมดไปหรือว่าอยากให้มันน้อยลงแล้วก็อยากกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้ฝากไว้เท่านี้นะคะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามีอะไรใหม่ๆเป้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.